สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะบอกเพื่อนๆว่าในตอนนี้เนี่ย Bitcoin เนี่ยดูเหมือนจะเริ่มไม่ดียังไงไม่รู้นะครับ คืออยากให้เพื่อนมาดูกราฟในตอนนี้นะครับ เราจะเห็นกันได้เนาะว่าในตอนนี้เนี่ย Bitcoin เนี่ยใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยซึ่งเป็น time frame เล็กนะครับ ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยได้ดูใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ แต่ผมดูเพราะว่าเราอยากจะได้จุดที่ดีที่สุดถูกไหมเวลาเราอยากได้จุดที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับเรายิ่งต้องเข้าไปดูใน time frame ที่เล็กลงถูกไหมครับ ทีนี้มันได้มีการเบรกทรงนี้ขึ้นมานะครับ right angle broadening top ถูกไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันมีการปิดกลับลงมานะครับ อยู่ต่ำกว่าแล้ว และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองไปดูใน time frame day นะครับ ซึ่งอันเนี้ยส่วนมากผมจะดูใน time frame day มากกว่านะครับ สิ่งที่เราไม่ชอบที่สุดในตอนนี้คืออะไรครับ คือการที่ราคา Bitcoin เนี่ย มันมีการพุ่งขึ้นไปถึง 64,000นะครับ แต่พอปิดแท่งจริง ๆ มันกลับลงมาปิดที่ 62,162 อันนี้เนี่ยมันเลยกลายเป็นปัญหาที่ว่า time frame day 1 แท่งยืนเหนือใช่ไหมครับ แท่งที่ 2 ไม่ยืนเหนือนะครับ กลายเป็นว่าไม่ confirm เฉยเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ย มันยังสามารถเป็นรูปทรง right angle broadening top ได้เสมอ แล้วถ้าเกิดว่ามาดูในลักษณะแท่งเทียนนะครับ มันดันมาเกิด inverse hammer ตรงนี้พอดีเลยนะครับ เป็นตรงช่วงเวลาที่ชนแนวต้าน Bitcoin ก็เลยคิดว่าในตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ชัวร์นะ ซึ่งตัวผมเนี่ยแล้วก็คนในห้อง sig นะ ผมได้บอกให้เขาทับมือรอนะครับสำหรับ spot นะ เดี๋ยวผมให้ดูเหตุผลนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ใน Stochastic RSI เนี่ย มันตัดขึ้นมาก็จริงเนาะใน time frame day เนี่ย แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยคือ มันไม่ผ่านแนวต้านนะ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันหันกลับมาตัดลงเนี่ย อันเนี้ยจะกลายเป็นตกหนักแทนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูที่ time frame week เนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้นะว่าเกิด bearish engulfing ขึ้นมานะครับ เป็นการที่แท่งสีแดงกลืนกินแท่งสีเขียว มันมีโอกาสนะครับที่จะทำให้แท่งต่อมาเป็นแท่งแดงต่อไปนะครับ Bitcoin มีการวิ่งขึ้นไป สุดท้ายกลับลงมานะครับ ถ้าเกิดว่าปิดแท่ง week ก็มีโอกาสนะที่จะเป็นแดงเหมือนกัน เพราะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาดูที่ Stochastic RSI นะครับ มันทำเป็น higher high ก็จริงนะ แต่มันกำลังจะตัดลงได้เหมือนกันนะครับ ถ้ามันปิดราคาเนี่ยมันจะตัดลงทันทีนะ แล้วถ้าเกิดตัดลงจะเกิดอะไรขึ้น ก็มีโอกาสที่จะย่อลงมาหรือตกลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยจะให้เพื่อนๆระวังเป็นพิเศษนะครับ ถ้าเราไม่ชัวร์เนี่ยเราทับมือก่อนดีกว่าตอนนี้นะครับ เพราะว่าการที่เกิดแท่งแบบเนี้ยนะครับ มันแปลว่าฝั่ง bearish กับฝั่ง bullish เนี่ยพยายามดึงเชือกแข่งกันอยู่ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยฝั่ง bullish เนี่ยที่ดึงไปจนสูงเนี่ย เหมือนยอมถอดใจนะครับ แล้วกลายเป็น bearish มันกลับมาชนะตอนปิดแท่ง อันนี้เนี่ยดูไม่ค่อยดีนะครับ มันแปลว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแรงซื้อสู้แรงขายไม่ได้แบบรุนแรงเลยนะ ก็อันเนี้ยให้รอดูให้ดีๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี Exchange เล่นนะครับ สามารถมาสมัครกับ Exchange OKX ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสมัครผ่านผมนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ได้เข้าร่วมกิจกรรมมากมายนะครับ แล้วก็ได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมไม่ว่าจะเป็นเทรด Spot หรือ Future ตลอดชีวิตนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ